สวัสดีและสุขสันต์วันเกิดชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภดวงรายเดือนนะ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ ก่อนอื่นอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้า ความหมายไพ่ดีทุกใบแสดงว่าไม่มีอะไรต้องกังวล เดือนนี้คือความสุข คือความสำเร็จ คือความอุดมสมบูรณ์ธุรกิจออนไลน์ การใช้ชีวิตต่างประเทศ เจ้าของธุรกิจกิจการ งานรับราชการประสบความสำเร็จสมหวัง ลาภ ยศ สรรเสริญ ตำแหน่ง การได้รับการยอมรับ การได้รับการยกย่อง การได้เลื่อนขั้น การได้รับการโปรโมทค่อนข้างดี ชาวราศีพฤษภไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ในเดือนนี้ มันเป็นอะไรที่เรียกว่าปรากฏการณ์ฟ้าหลังฝน ทุกคนชื่นชมยินดี อะไรที่เคยทุกข์ใจ อะไรที่เคยแย่ มันจะมีอนาคต มันจะมีทางออก มันจะมีทางแก้ไข จำไว้เลยว่าฟ้าหลังฝนงดงามเสมอ ใครที่เคยบ้านแตกแยกย้าย จะได้กลับมาคืนดี อยู่เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ใครที่เคยอยู่ห่างไกลกัน จะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน เดือนนี้กล้าคิดกล้าตัดสินใจ กล้าได้กล้าเสีย กล้าลงมือทำ ใช้วุฒิความเป็นผู้นำให้เป็นประโยชน์ หวยออนไลน์โดดเด่น หวยต่างประเทศโดดเด่น บ้านเลขที่ให้โชคให้ลาภ ความรักคนโสดมีโอกาสเจอรักออนไลน์ หรืออาจจะได้เจอต่างชาติต่างภาษา ใครอาจจะได้แฟนที่เป็นผู้นำ คนบางคนอาจจะได้เจอแฟนที่เป็นคู่อุปถัมภ์ คนที่แต่งงานแล้วอาจจะได้มีลูกมีบุตรสำเร็จสมหวัง สุขภาพระมัดระวังไมเกรน เส้นเลือดในสมอง ปัญหาที่เกี่ยวกับความดัน ขอพรเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่อาศัยจะให้โชคให้ลาภ ใครจะทำธุรกิจออนไลน์ทำคอนเทนต์ต่างๆ ผ่าน YouTube TikTok ขายของออนไลน์หาอะไรมาขายทำได้เลย เลขมงคลคือเลขสี่และเลขสอง สีมงคลคือสีแดง สีส้ม และสีน้ำเงิน ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือการบูชารัชกาลที่ห้าเสริมดวงนะคะ สวัสดีค่ะ